อ่าดูกล้องนะครับกล้องจะเป็นแบบนี้นะ ดูสี นะครับดูเลนส์ที่สะท้อนไฟนะครับ อ่า ดูตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับอ่าเรามาดูกันเลย อันนี้ส่องผ่านเลนส์ก่อนนะ ผ่าน ผ่านกรอบ นะครับ โฟกัสไว้อยู่นะ ผมเป็นมือใหม่นะในการ ถ่ายอย่างนี้นะครับเพราะอะไร ส่วนใหญ่จะไม่เคยผ่านมือถือ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝึกไลฟ์นะครับ โอ้แต่ดีอ่ะคือโฟกัสไวอ่ะบอกเลย ไวแบบไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้นี่เลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ขยายนะ ดูองค์นี้มือสั่นแล้ว <laughs> กล้องดีไม่ดีนะครับมาดูตอนขยายขยายใหญ่ อันนี้ขยายสุดเลย สุดที่เขามีให้ขยายนะครับ ดูนะ อันนี้อันนี้แบบเปล่าๆก่อน ไปไหนแล้วหาไม่เจอแป๊บนึงนะครับ แต่กล้องดีมากอะ ราคาแค่ประมาณพันต้นนะครับ ผมพูดได้ไหมราคานี่ เห็นไหม โอ้โห เห็นตัวหนังสือไหมครับ เนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย ดูตัวหนังสือฮะ นี่ถ้ากล้องทั่วไปนี่ทำไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอา ราคาประมาณไม่ถึงไม่ถึงห้าใบแดงมาดู นะครับ ว่าทำได้ไหม แท่งตัวอักษรเมื่อกี้นะ เห็นอะไรไหมครับ นี่ผมพยายามพยายามหาโฟกัส นี่อันนี้อันนี้อยู่ที่ ไม่ถึงห้าใบแดง ปักสองอันเลยด้วยกัน ตัวนี้ อยู่ไหนละกล้องนี่ ตัวนี้นะ นี่ อันนี้คือ หนึ่งใบเทากว่า เป็นไงฮะ เดี๋ยวดูมุมเดียวกันเลยนะ ประมาณนี้นะ อันนี้ไม่ถึงห้าใบแดง พยายามเต็มที่นะ จะหาว่าเอ้ย นี่ อ่าอันนี้ หนึ่งใบเทากว่า พอพอเอาจับมาปุ๊บลงปั๊บเลยอ่ะ เห็นไหม จับปุ๊บลงปั๊บเลย ดู เห็นไหมครับมือสั่นหน่อยเพราะมือสั่นดูอันนี้อันนี้จับมาปุ๊บ ก็จะต้องหาโฟกัสหน่อย แต่อุ้ยก็ไม่ขี้เหร่นะ แต่ตัวเนี้ยโฟกัสไว นะครับแต่เรื่องเรื่องสองตาเปล่าได้สองตัวเลยนะครับเลือกได้เลย โอเคครับขอบคุณนะครับกด สั่งได้เลยนะครับในลิงก์ครับขอบคุณครับ